สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวที่อบอุ่นของกิฟฟารีนธุรกิจของคนไทยนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราพูดเสมอว่าเราตั้งใจจะสร้างธุรกิจที่ทำให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้าง และได้สร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของ จากชีวิตของหมอเองที่เริ่มมาจากความเป็นแพทย์ แล้วก็สนใจเรื่องความสวยงามด้วยเนี่ยเมื่อในอดีตเนี่ยไปโฟกัสเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม แล้วก็เลยได้มีความรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามเนี่ยจะมีราคาที่ต่างกันจากต้นทุนของโรงงาน จากส่วนต่างทางการตลาด ซึ่งไปในช่องทางที่หลากหลาย ไปสู่ผู้บริโภคในราคาที่หลากหลาย ตามความตั้งใจของผู้ประกอบการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลึกๆในใจในอดีตก่อนที่จะก่อตั้งกิฟฟารีนมีความรู้สึกว่า ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจให้คนไทยเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของสินค้าที่เขาเนี่ยพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันดีจริงเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากการที่สินค้านั้นๆเป็นสินค้าที่มีวัตถุดิบที่ดี มีกระบวนการผลิตที่ดี และมีราคาปลายทางที่ไม่สูงเกินไป คนซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำได้ ส่วนช่องทางที่เลือกเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ช่องทางที่เป็นนำไปวางขายในห้างร้าน แต่เราเลือกช่องทางที่ทำให้คนไทยเนี่ยแนะนำกันเหมือนเพื่อน แนะนำจากความรู้สึกที่ดีที่ตัวเองใช้ แล้วก็ไปเล่าต่อๆกันไป แล้วก็สร้างทีมงานของผู้ที่แนะนำสินค้าขึ้นมา แล้วเราก็มีความสุขกับความภาคภูมิใจว่าเราได้สร้างอาชีพที่ดีให้กับคนไทยเนี่ยหลายล้านคนนะคะ ให้ทุกคนมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ ให้ทุกคนไปสร้างอนาคตที่ดี และเราก็เริ่มต้นจากการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความมั่นใจ และทำให้อนาคตของผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยทั้งพนักงานและนักธุรกิจอิสระมีความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะ ความยั่งยืนหรือ sustainability ที่เราคิดว่าเรามั่นใจมากๆสำหรับกิฟฟารีนเนี่ยมาจากการที่เรามีโรงงานของเราเองตั้งแต่เราเปิดบริษัทเลยนะคะ แล้วการที่เรามีโรงงานของเราเองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยควบคุมทุกอย่างได้หมดเลย ตั้งแต่วัตถุดิบ วัตถุดิบก็มีที่มาที่หลากหลายนะคะ เรามีสินค้าที่ผลิตมาจากวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลก และจากกลไกการตั้งราคาเนี่ยถ้าเราอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำได้เนี่ยสินค้าต้องไม่แพง สมเหตุสมผลกับคุณภาพของเขา นี่คือที่มาที่ทำให้กิฟฟารีนเติบโตอย่างยั่งยืนตรงนี้ บริษัทแม่ของเราก็ไม่ได้ต้องการกำไรสูงมาก แต่เราคิดว่าส่วนแบ่งทางการตลาดที่เราอาจจะไม่ได้เสียในช่องทางอื่นเนี่ยเราก็จะเชิญทุกท่านเนี่ยมาร่วมเป็นเจ้าของบริษัทลูกนะคะคำพูดที่ติดปากแล้วเราพูดกันเสมอในกิฟฟารีนก็คือว่ากิฟฟารีน Skyline Unity จะเป็นเหมือนบริษัทแม่ และทุกท่านที่เข้ามาจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูกนะคะ ที่ท่านไม่ต้องลงทุนหรือไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลย บริษัทแม่จะ provide คือเตรียมทุกอย่างให้กับท่าน เตรียมสินค้าที่ดี เตรียมความรู้ที่เกี่ยวกับสินค้าให้กับท่าน และท่านก็ทำงานด้วยตัวท่านเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีวิธีการทำงานหลายแบบที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่ความสะดวกสบายคือสิ่งที่ทางกิฟฟารีนได้เตรียมให้กับท่าน เรารู้ว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันก็อยู่ที่นอกจากผลิตภัณฑ์ที่จะดีแล้วเนี่ยความเป็นต่อเรื่องความสะดวกสบายสำหรับตัวท่านเองด้วย ท่านไม่ต้องลงทุน ท่านไม่ต้องตุนสินค้า เรามีศูนย์ธุรกิจกว่า หนึ่งร้อยห้า แห่งทั่วประเทศไทยนะคะ มีบริการที่เป็น Delivery ของแต่ละสาขา มีบริการที่เป็น Delivery ส่งตรงจากส่วนกลางนะคะ มีการทำงานที่เรียกว่าเป็น Smart Business คือสามารถทำงานทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้ด้วยนะคะ อยากจะเจอเพื่อนที่ทำงานคุยกัน และสั่งของให้ไปส่งก็ได้ หรือว่าจะใช้ออนไลน์บางท่านอาจจะชอบทำงานที่บ้าน work from home นะคะ ก็สามารถที่จะทำงานได้นะคะ มีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลทุกอย่าง มีแอปพลิเคชัน Giftfarin Expert ที่ทำให้ท่านสามารถเลือกข้อมูลไปแนะนำกับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็มีบริการที่หลาย ๆ รูปแบบทั้ง Giftfarin iCare ทั้ง Giftfarin Facebook Live นะคะ ซึ่งทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ การเรียนรู้สำหรับนักธุรกิจทุกท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเนี่ยเราจะมีการเรียนรู้หลักสูตรต่าง ๆ ที่มากมาย เป็นหลักสูตรที่เราเรียกว่าเป็นการผสมผสานกับดิจิทัลเทคโนโลยี ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ กับอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือว่าท่านจะทำงานให้มีความมั่นคงยั่งยืนเนี่ยต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะเอ่อซึ่งเป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้วนะคะ คนไทยเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะคุยกับเพื่อนได้ทุกเรื่องเลย แล้วก็ยินดีที่จะเล่าเรื่องดีๆให้กับเพื่อนฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เป็นงานที่ไม่ได้ยาก เพียงแต่อาจจะต้องใช้ช่องทาง ทั้งช่องทางที่เรียกว่าดิจิทัลหรือว่า Human Touch คือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนนะคะ เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เข้ากับสายสัมพันธ์ที่คนไทยเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ วันนี้อยากให้ทุกท่านเริ่มต้นนะคะกับกิฟฟารีนด้วยความสุขก่อนนะคะ ความสุขจากการที่ท่านลองใช้สินค้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีความสุขจากการลองใช้สินค้าแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นช่องทางใหม่ ซึ่งท่านเลือกได้หลายแบบนะคะ บางท่านอาจจะมีงานประจำที่ทำอยู่แล้ว บางท่านอาจจะคิดว่ามีเวลาว่างและอยากจะสร้างรายได้ที่สองกิฟฟารีนสามารถทำให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยสามารถอยู่กับเราทำงานอย่างมีความสุข และสร้างความมั่นคงยั่งยืนได้เท่าที่ใจของท่านปรารถนานะคะ ตามหมอมานะคะ เดี๋ยวหมอจะพาไปเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของกิฟฟารีนก่อนค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอ และตอนนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงการเริ่มต้นในการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ เริ่มต้นง่ายๆในธุรกิจกิฟฟารีน สิ่งแรกและใกล้ตัวที่สุดก็คือการเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราชอบด้วยตัวของเราเองนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีจากการใช้สินค้า มีประสบการณ์ที่ดีจากการใช้สินค้า ธุรกิจของเราก็เริ่มต้นได้ดีครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มการใช้ผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อการเติบโตทางธุรกิจของเรา และถ้าเราสามารถทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเรา สมัครเป็นสมาชิก และใช้สินค้าผ่านการแนะนำของเราได้ ธุรกิจของกิฟฟารีนก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับเรื่องรายได้ ถ้าหากเราอยากมีรายได้ที่ดี ท่านสามารถศึกษาแผนงานเพื่อผลประโยชน์เพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งในตอนท้ายเดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้ฟังครับ แต่ตอนนี้ผมขอเล่าเรื่องรูปแบบการทำงานให้ฟังก่อนนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการจำหน่ายสินค้านะครับกิฟฟารีนเปิดโอกาสให้ท่านจำหน่ายสินค้าได้ในราคาเต็ม ท่านจะได้กำไรจากการค้าปลีกทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการจำหน่ายสินค้านี้ท่านจะสามารถทำทั้งแบบออฟไลน์ หรือทำแบบออนไลน์ ก็สามารถทำได้ผ่านระบบการสนับสนุนของทางบริษัทครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ ท่านสามารถดำเนินธุรกิจกิฟฟารีนด้วยระบบ เอ็ม แอล เอ็ม โดยการชักชวนคนให้สมัครเป็นสมาชิกและใช้สินค้า จากนั้นเมื่อมีการแนะนำต่อๆกันไป เครือข่ายของผู้บริโภคก็ถูกขยายและเพิ่มจำนวนมากขึ้นครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่ายนักธุรกิจนะครับ ท่านสามารถดำเนินธุรกิจของกิฟฟารีนได้ โดยการทำให้ทีมงานของท่านมีความเข้าใจเรื่องราวของธุรกิจ เข้าใจเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ เข้าใจเรื่องราวของแผนงานเพื่อผลประโยชน์ มีการลงมือทำงานเหมือนกันกับเรา เพียงเท่านี้ท่านก็จะมีเครือข่ายของนักธุรกิจเกิดขึ้นแล้วครับ และเรื่องที่สี่นะครับ ก็คือการทำงานแบบไฮบริด ปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการจำหน่ายสินค้าเนี่ยท่านสามารถจำหน่ายสินค้าได้ทั้งในรูปแบบของออฟไลน์ และในรูปแบบของออนไลน์ ท่านอาจจะมีการชวนคนที่มีความสนใจที่แตกต่างกัน บางคนสนใจสมัครเพื่อซื้อใช้ บางคนสนใจสมัครเพื่อต้องการทำธุรกิจ ความหลากหลายที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนี้แหละครับ จะทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าธุรกิจของท่านเติบโตอย่างแน่นอนครับ หลากหลายช่องทางการรับรายได้จากกิฟฟารีน ในส่วนแรกนะครับ ท่านจะได้กำไรจากการค้าปลีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ cashback จากกิฟฟารีนสูงสุดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งท่านจะได้รับทุกวันที่ สิบเอ็ด และทุกวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือน เฉพาะส่วนแรกนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ ส่วนที่สองก็คือโบนัสจากการทำยอดจำหน่ายในแต่ละเดือน และโบนัสจากการสะสมแต้มในแต่ละเดือน สูงสุดถึง หกหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ส่วนที่สามก็คือรางวัลจากการแข่งขันประเภทต่างๆ ทั้งในรูปแบบของรางวัลการท่องเที่ยวต่างประเทศ และในรูปแบบของรางวัลเงินสดนะครับ และส่วนที่สี่ก็คือเงินเดือนประจำตำแหน่ง และรายได้จากแผน Unilevel สำหรับผู้ที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Paradise ขึ้นไปครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือรายได้รวมกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มอบให้กับนักธุรกิจกิฟฟารีนครับ และนี่คือเครื่องมือที่จะช่วยท่านทำธุรกิจกิฟฟารีนได้ง่ายขึ้น บริการส่งสินค้ากิฟฟารีน Delivery บริการสั่งซื้อสินค้าผ่าน ไลน์ Official Account หรือโทร หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีน ดอท คอม Giftfarine Expert Plus Learning Center Giftfarine iCare Application ที่จะช่วยท่านดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้น Giftfarine Social ทั้ง Facebook Instagram ซึ่งจะเป็นแหล่งข้อมูลอัปเดตรายวัน หลักสูตรการอบรมสัมมนาตามสำนักงานธุรกิจ และหลักสูตรพิเศษต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานให้ทุกท่าน สำนักงานธุรกิจกิฟฟารีนกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าและ Co-working Space สำหรับการทำธุรกิจกิฟฟารีน และสำหรับแผนธุรกิจของกิฟฟารีน ผมจะพาท่านไปดูแบบง่ายๆนะครับ
ผมจะอธิบายให้ท่านเห็นภาพเบื้องต้น ว่ารายได้ในธุรกิจกิฟฟารีนและเม็ดเงินทั้งหมด มาจากการที่วันนี้กิฟฟารีนไม่ได้วางสินค้าในช่องทางค้าปลีก และในร้านค้าทั่วไปทำให้เม็ดเงินที่เรียกว่าส่วนแบ่งทางการตลาดประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องสูญเสียไปในช่องทางค้าปลีกนั้น เรานำกลับมาเป็น cashback เป็นเงินปันผลให้กับคนทำธุรกิจ หรือที่เรียกว่านักธุรกิจกิฟฟารีนนั่นเองนะครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วทำอย่างไรจะได้เงิน ผมขอให้คอนเซปต์คร่าวๆดังนี้นะครับ หนึ่ง ธุรกิจกิฟฟารีน เพียงท่านทำให้ผู้อื่นใช้สินค้าเหมือนเรา เราก็เริ่มต้นที่จะมีโอกาสได้รับรายได้แล้วครับ หากเรามีความตั้งใจอยากจะทำกิฟฟารีนเป็นธุรกิจ เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆ โดยการทำให้คนที่เรารู้จัก คนที่อยู่รอบๆตัวเรา ได้สมัครเป็นสมาชิกกิฟฟารีน และซื้อสินค้าใช้เหมือนกันกับเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนสมัครและมีคนซื้อสินค้าใช้ เกิดจากการสมัครและซื้อสินค้าที่เราเป็นผู้แนะนำ ธุรกิจก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ การเติบโตทางธุรกิจของเราเมื่อเกิดขึ้น เราก็ต้องสร้างการเติบโตให้กับผู้อื่นที่สมัครร่วมทำธุรกิจกับเราไปด้วย ถ้าเราได้ช่วยเหลือให้คนที่สมัครกับเราได้มีโอกาสทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของเราและทีมก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับ
และนี่คือแผนธุรกิจของกิฟฟารีน หวังว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จไปกับเรานะครับ